สวัสดีครับทุกท่าน วันจะได้มีโอกาสที่จะได้มาพบกับท่านผู้ใช้ผลิตภัณฑ์อยู่ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งมีความประทับใจ
ครับผมสวัสดีครับผมนายคณุตกาพิมพ์ครับ
ครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ที่นี่อายุห้าสิบสามแล้วครับ
โอ้ห้าสิบสามแล้วนะครับแต่ก่อนนี้มีมีปัญหาสุขภาพอะไรยังไงครับเดิมที
ครับ เริ่มแรกเดิมทีนี่ผมปวดปวดต้นคอครับผมพอ พอนอนหลับแล้วตื่นขึ้นมา มันก็มีอาการปากเบี้ยวครับ ไปพอไปโรงพยาบาลไปหาหมอเฉพาะทางเขาบอกเป็นโรคเครียด เขาบอกประมาณเดือนหนึ่งหาย
อืม
แต่พอมาถึงเดือนหนึ่งแล้วก็ไม่ไม่หายผมก็รักษาไปเรื่อยๆจน ได้มา กินผลิตภัณฑ์ของอะมิโนนี่ครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าทานไปสองกระปุกพอ ทานหมดไปนะครับรู้สึกว่าอาการมันมันดีขึ้นครับจากปากเบี้ยวก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆหายออกมาเกือบจะเป็นปกติแล้วครับ
อืมแล้วก่อนที่จะปากเบี้ยวเนี่ยเราเราเป็นยังไงครับมันพักผ่อนอะไรหลับเป็นยังไงมีโรคประจำตัวอะไรไหมยังไง
คือ คือไม่มีครับผมผมขับรถให้ญี่ปุ่นครับเพียงแต่ว่า
อืม
พักผ่อนไม่เต็มที่พักผ่อนไม่เพียงพอเลยนะตอนแรกแล้วมันปวดต้นคอครับปวดปวดต้นคอเนี่ย
อืม อื ม
เฉยๆครับแล้วก็กดมาพอนอนหลับตื่นขึ้นมาก็เป็นเลยครับเป็นปากเบี้ยวเลย
อืม แล้วก็พอได้ทานอะมิโนเข้าไปทานยังไงครับเช้าเย็นหรือว่าทาน
เช้าเย็นครับผม
อ๋อ
ทานเช้าสองเม็ดแล้วก็เย็นสองเม็ดครับผม
อื
ตอนนั้นผมทานไปแค่สองกระปุกครับสองกระปุกแล้วก็มีอาการดีขึ้น
ม อืม อืม
พอทานแล้วนะครับมันมันตอนแรกมันก็ค่อยๆครับมี มีอาการเปลี่ยนแปลงค่อยๆแต่เรารู้สึกในในตัวว่ามันดีขึ้นครับ
อืม อืม อืมการการเหนื่อยการเพลียเป็นยังไงครับ
ก็ดีขึ้นครับเมื่อก่อนมันมันก็เพลียแล้วก็ ง่วงหรือ
อืม
มัน ก็รู้สึกไม่ไม่สบายมันขั้นเนื้อขั้นตัวอะไรนะเนี่ยพอ พอพอทานอันนี้ไปมันก็ดีนะครับประมาณเดือนหนึ่งครับ
อืม ประมาณเดือนหนึ่งโอ้ใช้เวลาแค่เดือนเดียวก็ เห็นผลค่อนข้างจะจะจะชัดเจนมากนะครับ คนคนเป็นเยอะไหมครับโรคนี้คุณหมอที่ไปหาหมอบอก
โอ้เป็นเยอะครับเพราะว่าเป็นโรคเครียดและโรคพักผ่อนน้อยเนี่ยเป็นเยอะครับ
ก็ถือว่าถือว่าเป็นคนที่
เกือบ
ประสบความสำเร็จในการใช้อะมิโนเพราะว่าในอะมิโนกลุ่มนี้นะครับมันก็จะมีพวกอะมิโนที่ช่วยในระบบการไหลเวียนนะครับมีแร่ธาตุวิตามินที่ร่างกายเราต้องการนะครับและก็มันก็จะมีพวกแคลลัสที่เรียกว่าสเต็มเซลล์จากพืชมาช่วยและก็นอกจากนั้นก็มีพวกสารสกัด จากพืชที่มันมีฤทธิ์นะครับในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายได้เป็นอย่างดีมันจะเห็นว่าเวลาทานเข้าไปเนี่ยใช้เวลาที่จะไม่ไม่นานนะครับก็จะมีการเห็นผลที่ชัดเจน นะครับเพราะมันเป็นอาหารจริงๆตัวนี้มันคือเป็นอาหารระดับเซลล์ช่วยในการฟื้นฟู การทำงานของเซลล์เลยเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็ได้ใช้แล้วก็มีประสบการณ์อย่างที่ของพี่นะครับมีมีอะไรที่อยากจะฝากบอกคนที่มีปัญหาสุขภาพไหมครับ
ถ้าพูดถึงว่าถ้าใครก็ตามนะครับถ้ามีอาการคล้ายๆผมผมอยากจะ อยากจะแนะนำหาผลิตภัณฑ์ของอะมิโนนี่มาลองทานดูเผื่อที่จะหายเหมือนเหมือนกับผมก็ได้ครับ
อืมนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพี่มากนะครับที่เสียสละเวลาวันนี้นะครับให้มาบอกเล่าเรื่องราวที่ดีๆนะครับงั้นขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับครับขอบคุณมาก